สวัสดีครับเพื่อนๆเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับผม ที่ช่องดูดีๆมีเฮ Channel ครับผม มาเจอกันกับผมแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาต่อกันเลยนะครับไปกันต่อนะครับสำหรับคลิป สูตร เลขดับ3ตัวบนคงที่นะครับเลขดับ3ตัวบนคงที่ดับยาวเดินดีนะครับสถิติอยู่ที่167งวดนะครับงวดที่แล้วก็ดับผ่านนะครับสำหรับใครที่เคยดูคลิปก่อนหน้าก็คงจะประจักษ์แก่ใจแล้วนะครับว่าสูตรนี้ที่ผมลงให้7หางดับผ่านจริงครับผม สำหรับคนเข้ามาครับใหม่ๆนะครับก็ที่ยังไม่รู้หลักการวิธีคำนวณก็มาเรียนรู้สูตรนี้ด้วยกันกับคลิปนี้ เลยนะครับไปมาเรียนรู้สูตรนี้ ในคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูไปชมหลักการวิธีคำนวณนะครับ เรามาดูมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม นี่เลยครับ คลิปนี้วิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม สูตรดับสูตรเด่นล้วนได้มาจากการคำนวณย้อนหลังเท่านั้นนะครับ เป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในวันที่ 1 สิงหาคม 2564 สูตรนี้จะเดินต่อได้หรือไม่ อันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆนะครับ ไม่มีใครทราบได้จริงๆว่า สูตรนี้จะดับผ่านอีกไหมหวยจะออกอะไร สูตรมีเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เหมือนกันนะครับผมให้เข้าใจตามนี้นะครับ ไปกันเลยครับเรามาเรียนรู้สูตรนี้พร้อมๆกันนะครับกับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับผม สำหรับคนที่เคยดูเคยผ่านตาแล้วก็พอจะเข้าใจกัน ไปบ้างระดับหนึ่งนะครับก็ ถือว่ามาทวนสูตรกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือแม่สูตรนะครับแม่สูตร สูตรบอกว่าให้นำหลักแสนบนกับหลักหมื่นนะครับบวกกันนะครับบวกกันได้เท่าไหร่แล้ว เราก็มาเทียบเลยนะครับเทียบสมมติว่าบวกกันแล้วตกเลข0อย่างนี้นะครับ งวดต่อไปเราจะได้เลขดับ3ตัวบนคงที่2หางก็จะมีประมาณนี้นะครับ0 2 3 5 7 8ประมาณนี้นะครับ สมมติว่างวดใดก็แล้วแต่เราบวกกันได้แล้วตกเลข1ประมาณนี้นะครับงวดต่อไปเราก็จะได้เลขคู่ดับ3ตัวบน2หาง นี่เลยนะครับมาเทียบแบบนี้นะครับให้มันตรงแบบนี้นะครับ1 3 4 6 8 9อะไรประมาณนี้นะครับ เรามา ศึกษาจากของจริงกันสัก2งวดนะครับ 2-3 งวดนะครับ เริ่มเอางวดนี้เลยนะครับเอางวดนี้เลย ใครจะเรียนรู้ให้มันเยอะกว่านี้ก็ เอาไปคิดคำนวณกันเองนะครับที่บ้าน ถ้าใครมีเรียงเบอร์อยู่ในมือก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับดูไปพร้อมๆกัน สูตรนี้ดับยาวเดินดีจริงๆนะครับ167งวดนะครับ สูตรบอกว่า ให้นำหลักแสนนะครับแสนก็คือ2หมื่นก็คือ9 2บวก9ได้1นะครับงวดต่อมาเลขออก861นะครับ861เราก็ไปดูล็อกที่1นะครับว่าที่เราทำไว้คงที่มี861ไหมเราไปดูกันนะครับ นี่เลยนะครับล็อกที่1ครับก็จะได้3 4 1 3 4 6 8 9นะครับ ที่เราคำนวณได้ก็จะมี2หางนี้นะครับ แต่เมื่อกี้เราบวกกันแล้วงวดต่อมาเลขออก861นะครับ8กับ6อยู่ฝั่งนี้นะครับ1อยู่ฝั่งนี้ซึ่งไม่เกี่ยวกันนะครับห้ามเอาไปรวมกันนะครับ อยู่คนละฝั่งนะครับ สรุปแล้วดับผ่านนะครับสูตรนี้ดับผ่าน เราไปดูงวดที่2กันเลยครับ งวดที่2ก็นี่เลยครับหลักแสนคือ6นะครับ หลักหมื่นคือ9 6บวก9ได้5งวดต่อมา3ตัวบนออก517นะครับ517เราก็ไปดูล็อกที่5กันเลยนะครับผม ล็อกที่5นี่เลยครับนี่เลย0 2 3นะครับ5 7 8หวยออก517นะครับ517อันนี้มีแต่7นะครับ1 1ไม่มีนะครับมี5มี7แต่1ไม่มีนะครับดับผ่านนะครับผม เราไปดูกันต่อครับคำนวณกันต่ออีกสัก2งวดนะครับ แสนคือ7นะครับหมื่นคือ1บวกกันแล้วได้8นะครับบวกกันแล้วได้8เราไปดูกันนะครับ งวดต่อมาหวยออกอะไรก็พอจะ จำกันได้นะครับใหม่ๆเลยครับใหม่ๆงวดต่อมาหวยออก725นะครับ725เราไปดูล็อกที่8นะครับว่ามี725ไหมเราไปดูพร้อมๆกันนะครับผม นี่เลยครับนี่เลยนี่เลยนี่เลย ที่เราทำได้ก็จะมี018นะครับ356นะครับ356ดับผ่านนะครับผมดับผ่าน เราไปดูกันครับว่างวดต่อไปในวันที่1เราจะได้อะไร เราจะได้อะไรเราจะไปดูคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับ นี่เลยครับ หลักแสนคือ5หลักหมื่นคือ5นะครับหลักแสนคือ5หลักหมื่นคือ5 5บวก5ได้0นะครับ5บวก5ได้0แล้วก็ไปดูล็อกที่0เลยครับ ว่าเราได้อะไรล็อกที่0ล็อกนี้นะครับตก0นะครับ5บวก5ได้0นะครับเราก็จะได้เลขดับ3ตัวบนคงที่0 2 3 5 7 8นะครับ0 2 3 5 7 8ของงวดวันที่1สิงหาคม2564นะครับได้แค่2หางนะครับ แต่ดับยาวครับได้แค่2หางก็จริงแต่ดับยาวเดินดีนะครับ สูตรนี้ผมเริ่มคำนวณมาตั้งแต่ปี 2560 นะครับถึง 64 ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุด ผมก็จะขยายตัวเลขให้ได้7หางเหมือนเดิมนะครับ ขยายให้เพิ่มอีก5หางรวมได้เป็น7หางกับของเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับผม เราไปดูกันนะครับว่าผมทำได้เลขอะไรมั่งครับผมเราไปดูกันพร้อมๆกันนะครับ นี่เลยครับนี่เลย ของงวดวันที่1สิงหาคมนะครับผม อันนี้ของเดิมนะครับที่คำนวณ เป็นสูตรดับบน3ตัวบนคงที่มีแค่2หางนะครับมีแค่2หางนี้2หางนี้ผมรับประกันได้นะครับ ดับไปกลับ6ประตูนะครับ หรือจะมีประตูที่7ที่8ผมก็รับรองได้ว่าดับผ่านแน่นอนนะครับ2หางนี้ สำหรับที่ขยายออกมา5หางเพิ่มนี้นะครับขยายมาเพิ่มอีกเป็น5หางนี้ก็รอลุ้นพร้อมๆกันนะครับในวันที่1สิงหาคม 2564 ว่า5หางที่ขยายให้นี้จะดับผ่านอีกไหม แต่2หางนี้ผมรับประกันได้แน่นอนนะครับ สำหรับที่ขยายมาอีก5หางนี้นะครับผมก็ ใช้งานจริง 5-6 งวดนะครับ 5-6 งวดก็ลงให้คลิปก่อนหน้าเป็นงวดแรกที่เห็นผ่านตากันนะครับเป็นงวดแรกแต่ผมใช้จริง 5-6 งวดแล้วนะครับที่ขยายมาเพิ่มนะครับ ตามนี้นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับพี่ๆน้องๆสำหรับคนทุนน้อยเหมาะเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะเอาไปตัดเลข ที่มีในมือมันเยอะมันล้นมือเกินไปนะครับ ช่วงนี้ยิ่งหาเงินกันยากๆใช่ไหมครับผมเพราะว่าโควิดอะไรมันก็ ฝืดเคืองกันไปหมดติดขัดกันไปหมดนะครับจะไปทางไหนก็ หาเงินลำบากกันเหลือเกินนะครับ อันนี้ ถ้าเลขของท่านติดสองหางนี้นะครับสองหางนี้ก็คิดหนักหน่อยนะครับ คิดหนักหน่อยนะครับสำหรับคนที่จะไปหาซื้อสลากกินแบ่งก็คิดให้เยอะๆนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆที่ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูมาชมคลิป ของแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจนจบนะครับ ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับสำหรับคนเข้ามาใหม่ๆกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อมีสูตรใหม่ๆมาลงเราจะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับผม ใครมีห้องหวยกลุ่มหวยจะเอาไปลงไปแชร์ให้เพื่อนๆในห้องในกลุ่มได้ดูได้ชมกันก็ได้นะครับผมไม่หวงนะครับอันนี้เปิดให้นะครับผม อันนี้เปิดให้ก็ฝากกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน โชคดีร่ำรวยเฮงๆหมานๆกันนะครับในวันที่1 สิงหาคม 2564 ผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมาจะลงให้อีกนะครับถ้ามีนะครับถ้าคิดคำนวณได้ทันนะครับผม สวัสดีครับ